สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเอมมี่พยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่ยืนอยู่ที่พยนต์สาขาหนึ่งนะคะเสไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันสเปคตัว V รุ่นท็อปเลยนะคะสำหรับใครท่านไหนนะคะที่รออยากได้ Altis นะคะ Minor Change สเปค หนึ่งจุดแปด V วันนี้มีเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะคะคันด้านหน้านี้นะคะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี วี พี ปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า ตัวนี้นะคะเลขไมล์เนี่ย สองแสนสามหมื่น กิโลนะ เป็นรถหน่วยงานราชการเข้าสู่ทุกระยะ แต่ราคาเกินคาดมากๆ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงล้านเศษๆนะคะวันนี้มีเข้ามาแล้ว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ ใครที่สนใจรีบเลยนะคะสเปคตัวสเปคตัว V รุ่นนี้หายากมากๆ รีบเลยนะคะ ทักมาได้เลยนะ ลิงก์มาด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ป้ายทะเบียน แปดกไก่ยหญิง เจ็ดสี่ห้าสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวนี้นะไฟตัดหมอกโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ สีนี้ดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสภาพดีเลยสี two-tone นะคะพร้อมยางดันลอป ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ยางดันลอปยี่ห้อดีนะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ด้านในนะ สวยงามมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction แบบเต็มรูปแบบนะคะมาพร้อมกับตัว Cruise Control แล้วก็ Paddle Shift ค่ะสำหรับใครที่อยากได้ตัวท็อปรุ่นท็อปนะ แนะนำคันนี้เลย น่าใช้งานมากๆนะคะออปชั่นเต็มครบนะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเลย นะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดขับง่ายขับสะดวกแน่นอนนะ ตัวนี้เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะหน้าจอโตโยต้าจากศูนย์ครบ Navigator ครบหมดเลยนะคะ Push Start ค่ะ อ่าสวยงามนะ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ที่เดิมเลยนะ ใต้พวงมาลัยคนขับนะเปิดฝาท้ายถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะคนขับนะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ กระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังของตัว V นะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะ เบาะนิ่มนะด้านหลังมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้สำหรับผู้โดยสารถึงสองจุดด้วยกัน คันนี้ด้านในอ่ะสภาพดีเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาถึงวันนี้เลยนะถือว่าสภาพรถดีนะคันนี้แล้วก็ช่วงล่างเนี่ย ก็ไม่กระด่างกระด้างนะสวยงามมากๆนะใช้งานนะคะในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตัวนี้นะใครสนใจรีบเลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี วี พี ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า ค่ะ นะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะคันนี้นะได้เป็นตัว ค่อนข้างกว้างเลยนะคะตัว V ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคันนี้ ยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงมีให้ลูกค้าครบหมดเลยนะคะ น็อตนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะไม่เคยถอดไม่เคยชนหนักไม่เคยชนถึงคานไม่เคยพลิกคว่ำกับสีจมน้ำกรอใหม่นะคะทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากศูนย์รับประกันได้เลยนะตัวนี้นะคะรีบเลยนะจองกันเข้ามาได้เลยนะ ห้าพัน บาทใครไม่จองบอกเลยพลาดแน่นอนตัวนี้ หนึ่งจุดแปด วี จองไว้ตามมาดูที่หลังได้เลยนะคะตัวนี้นะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยนะคะกล้องถอยหลังโรงงานนะคะ สัญลักษณ์โลโก้โคราติด หนึ่งจุดแปด วี โครเมียมแท้ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะรีบเลยนะคันนี้จัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ แปดเก้าพัน เท่านั้นประมาณ เก้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะคันนี้นะเติมน้ำมันล้วนนะคะเป็นน้ำมันเบนซินนะรองรับ อี แปดห้า เรียบร้อย เก้าหนึ่งเก้าห้า ค่ะ ได้ยางใหม่ฟิล์มใหม่นะบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะในราคานี้นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โตโยต้าโคราติด หนึ่งจุดแปด วี ปี หนึ่งแปดจดหนึ่งเก้า รถหน่วยงานราชการไม่เคยชนหนักไม่เคยกรอใหม่ไม่เคยจมน้ำไม่เคยดมแก๊สไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายตัวภาษีพรบต่อให้ใหม่หมดเลยหมดอีกทีหนึ่งปีหกสิบเจ็ดค่ะตัวนี้สวยงามนะเข้ามาเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บงานเลยเก็บงานน้อยมากๆจริงๆนะ รีบเลยนะตัวนี้ นี่เลยค่ะนะฮะ ห้องเครื่องนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะฮะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด เป็นตัว V นะเครื่องยนต์ตัวนี้แรงนะพละกำลังในการขับเคลื่อนรถสมรรถนะในการขับขี่รถดีมากๆตัวนี้แบตเตอรี่ลูกใหม่ของเหลวต่างๆทุกอย่างดูแลให้ใหม่หมดแล้วนะคะน็อตเบ้าโช้คไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยไขน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยไขเหมือนกันนะสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะคะแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะคะทุกอย่างคงสภาพเดิมหมดเลยนะน็อตเบ้าโช้คอีกฝั่งหนึ่งก็สวยงามนะคะ คานหน้านะคะคานเดิมโรงงานสวยๆเลยนะ นี่เลย น็อตไม่เคยขยับสักจุดหนึ่งนะคะแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดหม้อน้ำเดิมโรงงานนะคะ โอ้โหสวยงามมากๆจริงๆคันนี้นะรอเก็บงานนิดนึงบอกเลยว่าสวยเลยแน่นอนนะคะสำหรับตัว Altis หนึ่งจุดแปด วี คันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะโทรมารับสาย add ไลน์มาได้เลยลิงก์ไลน์ด้านล่างใต้คลิปมีให้คลิกกันเข้ามาได้เลยนะคะทักไลน์มาเดี๋ยวเอมมี่ส่งรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดสำเนารถไปเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยค่ะ นะคะก่อนจากกันวันนี้นะบอกก่อนเลยนะใครไวใครได้นะคะรีบโทรรีบทักได้เลยนะคะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ